สำหรับช่วงนี้ค่ะนะคะเป็นวิทยากรท่านสุดท้ายของช่วงแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมแล้วนะคะ เรียนเชิญคุณภาคภูมิ โกเมศโสภาค่ะ ผู้อำนวยการ Repair Community Thailand ค่ะ สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับ
เดี๋ยวยกช่วงให้ก่อน แต่ว่าคำถามในใจนี่มีประมาณ สามสิบคำถามเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เบื่อกันยังครับ คนสุดท้ายแล้วนะครับ ขอความอดทนกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะจบกันแล้ว วันนี้นะครับผมชื่อภูมินะครับ มาจาก Repair Community Thailand หรือชุมชนส่งเสริมวัฒนธรรมการซ่อมแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเวทีที่พูดเรื่องของพลังงานเนาะ แต่ว่าผมจะหมวกที่ผมจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องของการซ่อม ผมจะมาพูดให้คนเห็นว่าการซ่อมกับการเปลี่ยนผ่านของพลังงานเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้เรามาในหมวกของผู้บริโภคโดยตรงเลย เพราะว่า Repair Community Thailand นะครับ เราเป็นกลุ่มอาสาผู้บริโภคจิตอาสาที่มารวมตัวกันเพื่อผลักดันวัฒนธรรมการซ่อมในประเทศไทยนะครับ พันธกิจของเราหลักๆเลยครับ คือการเราอยากเห็นประเทศไทยมีนโยบายด้านสิทธิ์ในการซ่อมหรือ right to repair นะครับ ส่งเสริมวัฒนธรรมการซ่อมผ่านการสร้างเครือข่ายกิจกรรมนะครับ พัฒนาฐานข้อมูล รวบรวมองค์องค์ความรู้และเครื่องมือเพื่อผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของสังจากสังคมปัจจุบันไปสู่สังคมการซ่อมในระดับเชิงนโยบายนะฮะผมจะมาพูดให้ดูว่าเราทำตรงนี้ยังไงได้บ้าง ทีมงานของเรานะครับทั้งหมดตรงนี้เราเป็นกลุ่มอาสาอย่างที่พูดไปนะครับ ทุกคนมาจากหลากหลายพื้นเพสังคมนะครับ แบ่งเวลานิดๆหน่อยๆ มาร่วมตัวกันผลักดันสังคมการซ่อมในประเทศไทย จุดเริ่มต้นของชุมชนเรานะครับ มาจากการที่เราเริ่มทำกิจกรรมที่ชื่อว่า Repair Cafe หรือว่าเป็นกิจกรรมรายเดือนที่เรารวบรวมอาสาช่างซ่อม หรือคนผู้บริโภคที่ซ่อมของเป็นนะครับ มารวมตัวกันในแต่ละพื้นที่ในย่านมาสอนซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งปันทักษะการซ่อม ช่วยการซ่อมข้าวของ แล้วก็ให้คำแนะนำผู้บริโภคหรือชุมชนในพื้นที่ในการซ่อมนะครับ จริงๆ คอนเซปต์ของ Repair Cafe เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากเราขึ้นมาก่อนนะครับ มันเริ่มต้นจากที่เนเธอร์แลนด์นะครับ คุณมาร์ตินพอสมาเนี่ยเขาเป็นคนเริ่มต้นคอนเซปต์นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็ได้รับการยอมรับเป็นที่นิยมมากขึ้น แล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลก จนตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเรามี Repair Cafe อยู่ประมาณ สามพัน แห่งแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูใน map แผนที่เนี่ยในไทยหรือว่าใน Southeast Asia ของเราเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือ เราลองนำร่องกิจกรรม Repair Cafe ในไทยขึ้นมา นะฮะลองไป หก ย่านนะครับ แล้วก็รวมอาสามาช่วยกัน สามสิบ สามสิบ กว่าคนนะครับ แล้วก็ได้ซ่อมมีผู้ร่วมกิจกรรมไป สองร้อยสิบหก คนนะครับ ซ่อมของไปเยอะมาก ไม่ว่าเป็นตั้งแต่จักรยานเสื้อผ้าของมีคม หรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เราได้มีการช่วยเหลือตรงนี้ เพราะเราอยากลองเช็คดูว่าที่มันไม่มีใน New ใน Southeast Asia หรือในบ้านเราเนี่ย มันไม่เพราะว่ามันไม่คนไม่สนใจหรือเปล่า มันไม่รับความนิยมหรือเปล่า แต่พอจัดไปได้ หก ครั้งเราค้นพบว่ามันเป็นที่นิยมมาก คนชอบมาก สื่อตอบรับดีมากนะครับ ผลตอบรับที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นว่า ทาง Repair Cafe เองก็เห็นด้วยว่าเราควรไปต่อนะครับ เราก็เลยมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทาง International Repair Cafe Network เพื่อให้เราเป็นตัวกลางในการคอยประสานงานการจัดตั้ง Repair Cafe ในไทยขึ้นมา แล้วก็ผลักดันวัฒนธรรมการซ่อมในฐานะองค์กรที่เป็น Public มากขึ้น ก็คือชุมชนส่งเสริมวัฒนธรรมการซ่อมนะครับ สิ่งที่เราทำนะครับ เรามี สาม Key Activity หลักๆ อย่างแรกคือการทำสร้างเครือข่ายสนับสร้างสนับสนุนเครือข่ายนะครับ สอง คือการพัฒนาฐานข้อมูลกิจกรรมและธุรกิจการซ่อม สาม คือการพัฒนาเครื่องมือแล้วก็กระจายองค์ความรู้นะครับ ในหน้าแรกของกิจกรรมแรกของเรานะครับ คือการสร้างเครือข่าย สิ่งที่เราทำตอนนี้คือเราได้มีกำลังเริ่มจัดคนที่สนใจจัด Repair Cafe ในไทยเนี่ยมารวมตัวกันแล้วนะครับออนไลน์ เพื่อสอนเขาว่าแชร์ประสบการณ์ว่าเราได้จัดไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าจะจัดทำยังไง เริ่มต้นยังไงนะครับ เราเริ่มมีการสร้างกลุ่มเพื่อเกิดสร้างเครือข่ายในการทำ Repair Cafe ในไทยขึ้นมาแล้วนะครับ สอง คือการพัฒนาฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการซ่อม เรามี สอง ข้อมูลที่เราทำขึ้นมาเองขึ้นขึ้นมาเองเลยนะครับหนึ่งคือฐานข้อมูล Repair Cafe เพื่อรองรับการเกิดขึ้น Repair Cafe ในไทยต่อจากนี้นะครับสองคือการทำแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อระหว่างร้านซ่อมกับผู้บริโภคในพื้นที่ให้เขาหาเข้าถึงร้านซ่อมได้ง่าย เพราะว่าการหาร้านซ่อมในไทยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต่อให้เราเจอว่าร้านซ่อมนี้ดีแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาซ่อมดีหรือเปล่า มันไม่มีรีวิวนะครับ และอย่างที่ สาม อันนี้เป็นตัว Database ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นของสำนักงานอาชีวศึกษานะครับเขาทำศูนย์ซ่อมสร้างชุมชนร่วมมือกับทางมหาลัย แล้วก็กลุ่มทางอาชีวเทคนิคมารวมตัวกันซ่อมนะครับ อันนี้ทำมานานมากมี สี่ร้อย กว่าโครงการแล้วนะฮะ อย่างที่ สาม ก็คือการสร้างพัฒนาเครื่องมือและองค์ความรู้นะครับ ภายใต้กิจกรรมนี้เราได้มีเริ่มกิจกรรมกำลังจะปล่อยออกมา สอง ตัวนะครับ อันนึงสำเร็จแล้วก็คือเราแปลคู่มือการจัด Repair Cafe เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เบสเอาประสบการณ์ที่เราได้จัดไป หก รอบเนี่ยมาใส่อยู่ในนี้ด้วยนะฮะเพื่อให้ข้อมูลกับคนไทยดูว่าที่มาที่ไปทำยังไง ขั้นตอนการจัดการเครื่องมือมีอะไรบ้างนะครับ และอย่างที่สองที่เราพยายามทำอยู่ก็คือเราพยายามทำ Repairability Index หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือเราพยายามทำฉลากเบอร์ห้าสำหรับความซ่อมง่าย มันมีฉลากเบอร์ห้าประหยัดพลังงานเนาะ เราพยายามทำฉลากเบอร์ห้าสำหรับความซ่อมง่ายในมุมของผู้บริโภคขึ้นมา เพื่อที่ว่าผู้บริโภคแล้วก็สื่อต่างๆเนี่ยสามารถเอาข้อมูลตรงนี้การรายงานของเราเนี่ยไปใช้ในการพูดคุยถกเถียงกับแบรนด์นะครับ ในเชิงของการผลักดันให้เกิดสิทธิ์ในการซ่อมมากขึ้นนะฮะ ตัว Repairability Index เมื่อกี้ขอพูดทบทวนนี่คือมันเนี้ยมันเริ่มต้นที่ประเทศฝรั่งเศสเนาะแต่ว่าแล้วยุโรปก็กำลังจะ adopt ใช้มากขึ้น แต่ว่าในไทยอ่ะถ้าเรารอคาดหวังให้รัฐบาลทำอ่ะมันคงผมคงเกษียณก่อนนะครับก่อนจะได้เห็นจริงๆ เราก็เลยจะต้องทำขึ้นมาเองก่อนนะฮะทีนี้ผมขอมาคุยว่าแล้วที่มาพูดเรื่องการซ่อมในวันนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะฮะง่ายมากครับ ของทุกอย่างที่เราอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีม organizer จัดเก้าอี้มือถือโทรศัพท์ กล้องต่างๆนะครับ เหล่านี้ก็คือมีพลังงานซ่อนอยู่ เพราะการที่เราจะผลิตของเหล่านี้ได้เนี่ยมันต้องใช้พลังงานนะครับ กว่าจะมาเป็นสิ่งของที่เราใช้อยู่บนยอดเขาข้างบนนะครับ ที่เราจะได้ใช้เป็นคนอยู่ตรงผู้บริโภคเนี่ยมันต้องผ่านการดึงทรัพยากรต่างๆ ไม่เป็นทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรพลังงาน ทรัพยากรคนเวลานะครับ รวมตัวกันมาจนกระทั่งมาจุดซื้อขายบริโภค แล้วก็มาใช้บริการใช้ใช้บริโภคมันนะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่าของมันจริงๆแล้วคืออยู่จุดสูงสุด แต่ทันทีที่เราเลิกใช้มาแล้วโยนมันทิ้งไปเนี่ยมูลค่าพลังงานทรัพยากรเหล่านั้นมันก็จะหล่นหายไปเลยนะฮะวิธีการที่เราจะเก็บรักษามูลค่าเหล่านั้นก็คือการตักตวงใช้มันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งหลายคนเวลาพูดถึงการลดขยะต่างๆ มันก็จะมักพูดเรื่องของการรีไซเคิล แต่ว่าการรีไซเคิลเป็นวิธีการเดียวในการเก็บรักษามูลค่าที่ดีที่สุดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ จริงๆมันมีวิธีการที่สำคัญกว่านั้นก็คือการซ่อมนั่นเองนะครับ เพราะว่าการซ่อมเนี่ยก่อนที่เราไปรีไซเคิล ถ้าเราไปรีไซเคิล เราต้องส่งให้มีรถบรรทุกไปส่งเข้าโรงงานแยก แยกเสร็จมาเป็นเศษผลผลเศษเหล็กเศษวัตถุดิบที่แบบเดี่ยวๆ แล้วเราต้องไปประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สุดท้ายก็ต้องใช้พลังงานใช้ทรัพยากรอยู่ดี แต่ว่าการซ่อมนะครับ มันเป็นการที่เราไม่ต้องไปส่งไปเผาเสียพลังงานเหล่านั้น เรายืดอายุการใช้งานไปเรื่อยๆ ให้นานที่สุด เพื่อให้มูลค่าเหล่านั้นเนี่ยยังคงฝังอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์เหล่านั้นต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะแต่ปัญหาของการซ่อมมันคืออะไร ตอนนี้ทุกๆวันการซ่อมมันเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสินค้าแบรนด์ต่างๆ มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เราซ่อม มันถูกออกแบบมาให้เราซื้อใหม่ตลอดเวลา ซึ่งกลยุทธ์ในการที่ทำให้เราต้องซ่อมไม่ได้และใช้ใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียกว่าการออกแบบให้หมดอายุขัยหรือ planned obsolescence นะฮะทำยากยังไงบ้าง หนึ่ง คือการทำให้สิ่งที่เราออกแบบมาเนี่ยมันวัสดุมันไม่ทนทานพังง่าย หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมมันเป็นชิ้นส่วนพิเศษหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับหรือว่าประกอบมันให้มันแกะออกมาซ่อมได้ยาก ไม่เปิดเผยข้อมูลการซ่อมด้วยอะถูกไหม หรือว่าการทำให้ราคาการซ่อมมันแพงกว่าการไม่คุ้มค่าเท่ากับการซื้อใหม่นะครับ หรือทำไปให้การตลาดที่ทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันมีอยู่มันไม่ดีพอแล้ว แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามาผลักดันเรื่องสิทธิ์ในการซ่อมในวันนี้ สิ่งที่เราจะได้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม แต่สิ่งที่เราจะได้มากกว่านั้นคือการคืนอำนาจและสิทธิ์ของผู้บริโภคในการเข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีขึ้น ผมขอยกตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้ใครที่นี่ใช้ iPhone อยู่บ้างครับ ขอดูหน้าตาคนที่ถือ iPhone สิบสาม สิบสาม iPhone สิบสี่ มีไหม สิบห้า สิบหก สิบห้า สิบสอง อ่ะ สิบสอง ถึงตั้งแต่ สิบสาม เป็นต้นไปขอเสียใจด้วยนะครับ iPhone ของคุณเนี่ยซ่อมยากมาก iPhone สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็น iPhone ที่ซ่อมยากจริงๆ เพราะมันไม่ถูกออกแบบมาให้การซ่อม เวลากระจกด้านหลังคุณแตก คุณไม่ใช่แค่เปลี่ยนจากด้านหลังได้ คุณต้องรื้อมันออกหมด รื้อมันจากข้างหน้าครับ เพื่อมาเอาข้างในเนี่ยออกแก้วเศษแก้วออกทีละอัน ซึ่งมันเปลี่ยนไปในตอน iPhone สิบสี่ ที่เราสามารถแกะจากด้านหลังแล้วเปลี่ยนได้เลย iPhone สิบห้า พัฒนาการใหม่ หันมาใช้ ยู เอส บี ซี ขอบคุณ อี ยู ล้วนๆ ที่เขาออกนโยบายที่ให้ทุกเครื่องมือมือถือเนี่ยต้องมาใช้ ยู เอส บี ซี นะครับ ตอนแรก Apple โวยวายหนักมาก ทำให้เราตอนนี้ผู้บริโภคทั่วโลกได้ใช้ ยู เอส บี ซี แล้วนะครับ ไม่ต้องไปใช้สายชาร์จใหม่ๆ ที่เขาต้องไปซื้อใหม่ตลอดเวลาที่ร้าน Apple iPhone สิบหก ดีกว่าเดิมอีกนะครับ ตอนนี้เวลาจะเปลี่ยนแบต เราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายแล้ว ทางด้านขวาคือ iPhone สิบห้า จะเห็นว่ามันมีโครงเหล็กตรงนี้อยู่ โครงเหล็กเนี้ยมันบังไว้ไม่ให้เรามันถอดประกอบได้ยากขึ้น iPhone สิบหก รุ่นใหม่ถ้าลองแกะออกมา จะรู้แล้วว่าโครงเหล็กมันหายไปแล้ว และมันมีกาวตัวใหม่ที่เวลาเราถอดออกมาไม่ต้องไปนั่งเป่าไดเป่าผมความร้อนเพื่อแกะมันออกมา เราใส่ electricity ประจุไฟฟ้าประมาณ หก สามสิบ โวลต์ ปุ๊บ มันทำให้สามารถแกะออกมาได้เลย นวัตกรรมมาก ทำไมไม่ทำแต่แรก มันเพิ่งมานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เขา Apple เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาเห็นถึงผู้บริโภค แต่มันเกิดจากการผลักดันของภาคประชาสังคมในยุโรปและในอเมริกาที่พยายามผลักดันเรื่องตรงสิทธิ์ในการซ่อมตรงนี้นะครับ จนทำให้ Apple เนี่ยจากแต่ก่อนที่เป็นอริเลยของการต่อต้านการซ่อมใช้เงิน ใช้อำนาจในการปัดเป่าหูเพื่อให้เลื่อนสิทธิ์นี้ออกไปเนี่ยเขาหันมาส่งเสริมสิทธิ์ในการซ่อมแล้วนะครับ นั่นคือพลังของการขับเคลื่อนของภาคประชาสังคม พอพูดถึง อี ยู ผมขอพูดเรื่องของสิทธิ์ในการซ่อมนิดนึงว่าการผลักดันของประชาสังคมเนี่ยมันทำให้เกิดอะไร มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ซึ่งกว่าจะได้การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง เชิงระบบ เชิงนโยบายเนี่ยมันใช้เวลามาก ใน อี ยู การส่งเสริมเรื่องสิทธิ์ในการซ่อมตอนนี้ มันต้องใช้กฎหมาย สี่ ตัว ด้วยกันนะครับที่ทำงานซ้อนกัน เพื่อให้เกิดการสิทธิ์ในการซ่อม ตัวแรกนะครับ Sales of Goods Directive ที่มาในปี สองพันสิบเก้า เป็นกฎหมายที่กำหนดว่าให้ ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ในแต่ละอันเนี่ยมีประกันขั้นต่ำทุกอันอย่างน้อย สอง ปี สำคัญยังไงบ้างสำคัญในเรื่องของการทำให้คนเนี่ยอยากใช้มากขึ้นอยากเปลี่ยนใหม่อยากซ่อม ไม่อยากเปลี่ยนใหม่คือซ่อมมากขึ้นนะครับ สองคือการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ยั่งยืนเอื้อต่อการซ่อมมากขึ้นตัวที่สอง ตัวที่สามป้องกันการเข้าการให้ข้อมูลที่ฟอกเขียวแล้วก็การให้ข้อมูลการซ่อมกับผู้บริโภค อันสุดท้ายนะครับกำหนดราคาซ่อมที่สมเหตุสมผลส่งเสริมการซ่อมด้วยการยืดอายุประกันแล้วสร้างการตลาดมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ตัวนโยบายเนี่ยเขาทำอะไรเขาทำให้การซ่อมในยุโรปเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้น เพิ่มเพิ่มเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็ความเป็นมาตรฐานในการตรวจสอบข้อมูล เกิดการจ้างงานการลงทุนในการแข่งขันอุตสาหกรรมการซ่อม และผู้บริโภคครับสำคัญสุดประหยัดพลังประหยัดเงินไปได้ หกจุดเจ็ด ล้านล้านบาทภายในสิบภายในเวลา สิบห้า ปี ในฝั่งของพลังงาน climate change เราจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปได้กว่า สิบแปด ล้านตัน ในช่วงเวลา สิบห้า ปี นะครับ เห็นได้ไหมครับว่าการการซ่อมกับพลังงานเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงได้บ้างมันเกี่ยวข้องเลยในฐานะผู้บริโภคเพราะคุณจะผลิตพลังงานสีพลังงานหมุนเวียนไปมากได้เท่าไหร่ถ้าคุณไม่ลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นก่อน นะฮะ ประเทศไทยตอนนี้นะครับแผนพัฒนาเรื่องของการซ่อมเนี่ยแทบไม่มีเลย ถ้าไปดูในแผนพัฒนา บี ซี จี ของเขาเนี่ยมีคำว่าซ่อมอยู่สี่คำ จากสองร้อยกว่าหน้า นะฮะเพราะฉะนั้นการเวลาพูดถึงของการซ่อมในไทยตอนนี้ยังพูดได้ว่าห่างไกลมากๆมันถึงต้องมาเกิดชุมชนแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนที่ผมจะจากทิ้งกันไปนะครับอาจจะโยนให้ทุกคนตั้งคำถามว่าพอพูดเรื่องของการซ่อมคำถามในมุมของเศรษฐกิจว่าถ้าคนบริโภคน้อยลง ธุรกิจเศรษฐกิจจะทำยังไงมูลค่ามันหายไปไหน มันมีประโยคนึงที่อยู่ในกฎหมายของ Right to Repair อันล่าสุดที่เขียนไว้ว่า ตัวธุรกิจนะครับมูลค่าทางธุรกิจตรงนั้นน่ะมันไม่ได้หายไปไหน มูลค่าเศรษฐกิจยังมีอยู่แต่มันไม่อยู่ไปที่ธุรกิจ มูลค่าเหล่านั้นมันถูก shift ไปอยู่ที่สวัสดิการและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้บริโภค เพราะว่าการที่ผู้บริโภคประหยัดเงินเหล่านั้นได้เขาเอาเงินเหล่านั้นไปลงทุนในเศรษฐกิจอื่นๆที่มันมีมูลค่าต่อสังคมมากกว่านี้ได้ มากกว่าการซื้อตรงนั้น นะครับซึ่ง ประโยคนี้มันสั้นมากแต่พอผมอ่านในฐานะคนที่มาจากมุมประเทศไทย มันเป็นมุมมองคนละชุดที่มันใช้เวลามากกว่าเขาจะไปถึงตรงนั้น มันเป็นกระบวนการที่เราโชว์ให้เห็นว่าเฮ้ย กว่าจะมาพูดประโยคนี้ได้ในกฎหมายเนี่ย มันมันต้องผ่านไปกี่ขับมันต้อง โดนไปกี่กฎหมาย การขับเคลื่อนทางมูลค่าทางความคิดไปกี่ชุดกว่าจะมาตรงนี้ ผมเชื่อว่าประโยคนี้ไม่ใช่ทุกคนในยุโรปจะเห็นด้วยหรอก แต่ว่าการที่มันมาอยู่ใน ตัวกฎหมายได้นโยบายได้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ เพราะฉะนั้นการพูดเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่องการซ่อม มันไม่ต้องมันต้องใช้การทบทวนชุดความคิด ทบทวน value ของเราใหม่ นะครับ แล้วก็การ redefine our economy เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้าง ครับคุณครับ
สำหรับช่วงนี้มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวติ๊กถามแทนดีไหมคะ
ได้เลยครับ
เป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรแบบนี้แล้วการ
ครับ
support มาจากไหนคะ
อ๋อ การ support ตอนนี้เหรอครับ ไม่มีครับ เพราะว่า <laughs> เอ่อเราเริ่มต้นด้วยตัวเองขึ้นมาในกลุ่มผู้บริโภคจิตอาสาเนาะ จริงๆ background พื้นเพของภูมิเนี่ยเป็นเอ่อ sustainability consultant ก็คือทำคล้ายๆกับ จี ไอ แซด มาก่อน แต่ก่อนอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ย้ายกลับมาไทยในช่วง สองพันยี่สิบ หลังโควิดนะฮะ ก็พอกลับมาก็รู้สึกว่า อยากจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่สำคัญ ซึ่งปัญหาที่ไทยตอนนี้ circular economy คนพูดเยอะมาก ธุรกิจพูดใหญ่เด่นมาก ทำเรื่องของการรีไซเคิลเป็นหลัก ไม่มีใครพูดเรื่องการซ่อม เพราะฉะนั้นหลักวิธีการที่เราจะมาทำเรื่องนี้ก็คือต้องมาทำในมุมของการซ่อมในฐานะ volunteer เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เอ่อ จี ไอ แซด หรือจะเป็นบริษัท consulting ไหนไม่มีใครพูดเรื่องการซ่อมเลย ไม่มีงานให้เราที่จะเข้ามาผลักดันตรงนี้ ผมก็เลยต้องมาทำเป็นในฐานะผู้บริโภคจิตอาสา ในขณะเดียวกัน นั่นหมายความว่าผมก็ต้องทิ้งหมวก
ค่ะ
sustainability consultant ตัวเองออกไป ไม่สามารถทำ full time ได้ ตอนนี้ก็เลยเป็นฟรีแลนซ์ทำทุก งานอื่นๆอยู่ โดยใช้ skill อื่นๆ อย่างตอนนี้ก็คือหลักๆ ภูมิเป็น ครูสอนปีนผา ภูมิเป็นนักปีนหน้าผา ก็เลยเป็นครูสอนปีนผาให้กับโรงเรียน แล้วก็ทำ freelance consulting บ้าง มาพูด
ค่ะ
talk แบบนี้บ้าง แล้วก็ช่วยอื่นๆไป
ค่ะ
เพื่อที่จะว่าแบ่งเวลามาทำชุมชนส่งเสริมวัฒนธรรมการซ่อมไปด้วย มันก็เลยเป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ตอนนี้เงื่อนไขสังคมบริบทมันไม่ได้เอื้อให้เราทำตรงนี้ได้อะ
ค่ะ
เพราะถ้ายุโรปตอนนี้ job เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็โตแล้วนะครับ มีเงิน ตอนนี้ที่ไทยมันไม่มี เราก็ต้องปรับตัว
ค่ะ
เพื่อที่จะสามารถผลักดันตรงนี้ โดยที่เรายังมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ได้ด้วยครับ
ค่ะ เป็นการขายแบบไม่ขายนะคะ ตอนนี้เป็นคุณครูสอนอะไรนะคะ
เป็นครูสอนปีนผาครับ
เป็นการขายแบบไม่ขายนั่นเอง ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อพี่ภูมิได้เลยนะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านเนาะพี่ภูมิ ทีนี้อยากจะทราบจังเลยว่าเด็กที่จบใหม่ๆเนี่ย first jobber แบบนี้เขาจะต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ
เอ่อ ถ้าทุกคนมี เงื่อนไขชีวิต ที่สามารถทำเรื่องของความยั่งยืนได้ ก็ทำครับ ในการทำความเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันทำได้หลายหลายเลเวลหลายระดับ คุณจะไปเข้าในบริษัทใหญ่แล้วไปทำเรื่องความแผนกความยั่งยืนของเขาทำได้ไหมทำได้ คุณจะออกมาเป็น เอ็น จี โอ ทำเรื่องความยั่งยืนทำได้ คุณจะไปเข้า จี ไอ แซด ไปเป็น consultant ทำเป็นเรื่องความยั่งยืนทำได้ แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่คุณมีอยู่ ผมรู้สึกว่าในฐานะประเทศไทยที่เราอยู่ในประเทศที่มันกดทับประชาชนขนาดนี้ เราอย่า ทำเกินกำลังที่เราทำได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเกินไปเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเสียอะไรบางอย่างที่เรา ไม่สักที่เราต้อง fulfill ที่เรามีภาระที่เราต้องดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำเรื่องความยั่งยืน ผมแนะนำว่าอยากให้ทำครับ เพราะจริงๆแล้วความยั่งยืนคืออะไร มันเป็นการที่ทุกคนอยากได้ ทำให้สังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนทำอยู่มันก็มีเรื่องของคุณภาพชีวิตของทุกคน มูลค่าที่เราจะสร้างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถทำเรื่องความยั่งยืนในแต่ละด้านได้ในแต่ละแง่ชีวิตในแต่ละมิติชีวิตได้เสมอ ถ้าจะทำ ขอให้พิจารณาภาระชีวิต ต้นทุนชีวิต แล้วดีไซน์ เขาเรียกว่า career path ของเราเนาะ ให้ไปในด้านที่เราทำไหวทำได้นะครับ ขอแค่คนละนิดคนละน้อย ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเสมอครับ
ค่ะ โอ้โห เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแบบนี้แล้วนะคะ เอาเป็นว่าหลายๆท่านนะคะ มาไม่ทันบางช่วงบางตอน ติ๊กอยากให้พี่ภูมิฝากอะไรถึงใครก็แล้วแต่ค่ะ ที่อยู่ในช่วงของความเปลี่ยนผ่านตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะเริ่มจากจุดเล็กๆ อย่างเช่นในชีวิตประจำวันแบบนี้ ควรจะเริ่มยังไงดีคะพี่ภูมิ
เอ่อเริ่มทีละนิดทีละน้อยครับ ผมเริ่มได้ก่อนเลยอย่างแรกก็คือทำเรื่องการซ่อม แต่ถามว่าซ่อมตอนทุกอย่างไม่ซื้อใหม่ไหมไม่นะครับ ก็ค่อยๆเปลี่ยน บางวันเราทำได้ ดี ก็ดีไป วันไหนเราทำไม่ได้
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปดุร้ายกับตัวเองมาก บอกตัวเองว่าโอเค เรามาทำไม่ได้ เริ่มใหม่ เพราะจะบอกว่าเราทำไม่ได้เนี่ย คุณคุณจะทำตัวสิ่งทำตัวอีโครักโลกในประเทศที่เอื้อเราได้ยากขนาดนี้ มันไม่มีทางที่คุณจะมา perfect ทุกวันนะครับ ผมพยายามปั่นจักรยานไปลงไปทำงาน
ค่ะ
บางวันทำไม่ได้จริงๆ
เพราะอะไรคะ
เหนื่อย
ร้อน
ครับ บางครั้งชีวิตก็ถาโถมแล้วเราก็เหนื่อยแล้วเราก็แบบไม่ไปไม่ได้ว่ะ
<chuckles>
เราก็ต้องทำไปอ่าแต่วันไหนเราทำได้เราก็ทำมันเราค่อยๆเหมือนกับค่อยๆเก็บประสบการณ์ค่อยๆเพิ่มเลเวล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ อย่างเสื้อผ้าในตู้เราเราอยากจะซื้อของน้อยลง เราอยากจะใช้ของคนอื่นมากขึ้น ก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องแบบโหโละฉันจะโละทั้งตู้ แล้วก็สตาร์ทใหม่
ค่ะ
ค่อยๆทำไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขอขออย่างเดียวอย่าอย่าเลิกทำ ทำไปทีละนิดทีละนิดไม่ได้ไม่เป็นไร คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่จะเฟลในประเทศนี้นะครับ ค่อยๆทำไปครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ภูมิด้วยค่ะ พี่ภูมิยังอยู่กับเราตรงนี้ก่อนนะคะ เรียนเชิญ